สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเห็นเปิดคลิปกับหมอนหน้า น้องใบตองเองนะทุกคน
ได้มาจากไหนคะลูก
ได้มาจากพี่ใบเตยค่ะ
พี่ใบเตยสั่งทำมาให้จากที่ไหนคะ
ประเทศจี
ไหนดูซิขอดูใกล้ๆศพโอ้โหอ่าน้องใบตองเป๊ะมีสองข้างปะคะ
น มีสองข้าง
ว้าน่ารัก
ใช่แล้ว
อ๋อวันนี้จะมาโชว์หมอนอย่างเดียวเหรอคะ
ป้าค่ะวันนี้มา แกะกล่องสุ่ม
ของซูมอะไรเอ่ย
กล่องสุ่ม Baby Three นะคะทุกคนนี่เลย
พี่ใบเตยซื้อมาฝากจากประเทศจีนเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแกะกัน
แกะ
เย่
แกะดูนะว่ามันมี ตัวอะไรบ้าง
ใช้มือเลยก็แล้วกันนะ โอ้โหแพ็คแบบ ยังดีเลยแต่ดูเสื้อแกะ
กลัวมันกลัวกล่องมัน
อ่า
แบน อ่าให้เพื่อนๆดูก่อนลูกว่าในกล่องมันมีเป็นตัวอะไรตัวอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ
นี่ นี่นะทุกคน
อ่า
<laughs>
มีเป็นรูปอะไรบ้างน้องลอง
นี่มีเป็นอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหมาไอ้นี่
อะไรนะพี่เตย
สุนัขจิ้งจอกว่ะ
มาไปได้
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็แพะอันนี้หมูแล้วก็อันนี้ช้างอันนี้ หมามั้งแล้วก็อันนี้แพนด้าอันนี้ หมีไม่ก็อะไรสักอย่างละอันนี้ก็ตาตายแล้วก็อันนี้ก็
อ๋อ
Secret
คือถ้าถ้าถ้าไม่มีทั้งหมดในนี้ก็จะได้ secret ใช่ไหม
ใช่แล้ว Secret ไม่รู้ว่า
โอเค
Secret หน้าตาเป็นไงเคยดูปะ
คืออะไร ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะ
ก็ต้องรอรุ้นนะ
น้องใบตองอยากได้
อยากได้
ตัว กระต่าย
ก็
แม่อยากได้ที่มันไม่มีในนั้นแม่อยากได้ secret
ใช่น้องใบตองก็อยากได้ Secret กระต่ายหมูไม่ก็ช้างไม่ก็ เอออะไรก็ได้อะ
อ่า
หมดแล้วนะ
เออโอเค ก็ขอให้ได้กันละกันเนอะตื่นเต้นตื่นเต้น อยากให้ได้อะไรแต่ว่าทั้งหมดนี้อยากได้ตากิ่งนะทุกคน ก็ตาอะไรก็ได้ตาร้องไห้ก็ได้ มา เก็บตรงไหนนี่ เออ
ไม่เป็นไรดึง
<laughs> อ่ะเอาไป เก็บไม่ได้
ไม่เป็นไรฉีกไปเลย
จึมทุกคนอย่าเพิ่งมองการ์ดนะ
เฮ้ยติดติดนะ
ให้พี่เตยดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเลยอ่ะ
ดูการ์ดอย่าเพิ่งอ่ะโอเคอย่าเพิ่งพูดนะ
การ์ดเหรอมองไม่เห็นเลย อืม
ตัวใหญ่อะตัวอะไรอะ
จับดูก่อนนะ
สีสี
Secret
ซีบรา
ไม่รู้เลยอ่ะ
แกะแล้วแกะแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะ
อืม
นี่
ติดเต้นอู
มา สาม สองหนึ่ง
เหมือนเปิดนะเตย แอม
โอ๊ยเปิดเมีย
เออเห็นไหมล่ะ
เอา จะได้ลุ้นไหมเนี่ยวันเนี้ย
เปิดไม่หัก
กันไกร กันไกรโอ้
เออ
ออกแล้ว
เห็นแล้ว
อุ้ยนี่ก็อยากได้
ไหนไหน
เหมือน แมนน่า
อ๋อ
เอ้ยมาจากจีนนี่ไง
แมนน่า
ไหน
อุ้ย
แพนดู
เฮ้ยน่ารักอยู่
อุ้ยแล้วนี่
กิ้งปะ
กิ้ง
จริงเหรอเนี่ยเหรอตากิ้งที่ว่า
ใช่
ไหนมาดูซิมาดูซิ
เนี่ยแหละที่เราต้องการ
เอ้ย
ไหนคือตากิ้งยังไง
นี่ก็กิ้งได้ไง
อ๋อ
อืม
อันนี้ที่หนูอยากได้เหรอตัวไหนคะเอาเอายกกล่องมาให้เพื่อนๆดู
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้
อ๋อ
การ์ดอุ้ยการ์ด
การ์ดมาดูซิเหมือนกับในการ์ดไหมเอาเทียบกัน
นี่
โอเค น่ารัก
เย้ แล้วก็จะเป็นกระเป๋า เงินอย่างนี้
อืมอือหือ
ใช่ อันตัวนี้ก็น่ารัก น่ารักน่ารัก
ชอบไหม
ชอบ ที่อยากได้ตะกิ้งเพราะว่า แบบ
เอามาเล่นลูก
เวลาเอาไปไหนก็จะได้เล่นไงเวลาไม่มีอะไรทำ
อืม
นี่ตัวนี้น่ารัก
ใหญ่ดีเนาะ
ใช่ เย้ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลืมกด ไลค์แชร์ subscribe น้ำต่อพี่พี่เตยด้วยนะอย่าลืมกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย น้องแพนด้า